หบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสูตรตางเอกลางสมาญาพควาสังเกสุตรวิหารติกับปิราวัศหนิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนสันทิงปัญจะมาเตหิภิกขุสะเตหิสัมเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันิปติตาโหติภาควันตังทัศนายะ ภิกุสังฆะจะอะคะโข,าขจะตุนนางสุทาวะสากายิกานางเทวะนางเอตะทะโหสิอะยังโขพะาขาวาสักเกสุวิหละลติกะปิละวัสมิงมหาวะนมหาตาพิกุสังเคนะสัติงปัจจะมะเตหิพิกุสเตหิสัเพสเพเหวะอระหันเตหิทัสสะหิจะโลกะทาหุตูหิ เทวตายเยบุเยนาสันนิปติตาโหติพระคาวตงหัสนายะภิกุสังกะยัยนูนะมะยมปิเยนพะพระคาวาเตนุปาสังกะมือยามะอปะสังกะมิตวาพระควาโตสันติเกปัญเจกะคาถาภาเสยยามติอะพระโขตาเทวตา เฉยยาทาปินามะภาละวาปุริโสสัมสัมมัตชิตังวาพาหังปะสาเลนยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมิเฉยยาเอวเมวะสุทาวาเสสุเถเวสุอันตระหิตาภคขวะโตปุระโตปาตุระหังสุอะค่ะ โโหตาเทวตาพราะขาวันตังอภิวาเทตาวาเอกะมันตังอัตถังสุเอกะมันตังทิตาโหเอกาเทวตาพระขาวัตโตสันติเกอิมังคาถังอะภาสิมหาสะมยโยปะวะนิสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสมมายัง พระขตาเย,ยวะอปะราชิตะสังขันติอทะโขอ,อปะราเทวตาพระขาวโตสันติเกอีกมังคาถังอะภาสิตาพิกตะวสมัมมะทะหังสุจิตตังอตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวเนตานิขะเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตานิอะ ขะโอะปาลาเทวตาพระขาวโตสันติเกอิหมังคาถังอะาสิเฉตวาคีลังเฉตวาประลีคังอินทะคีลังโอหันจะมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมาลาจากขุมตาสุทันตาสุสูอาคาอิอะคาโอะปาลาเทวตาพระขาวโตสันติเกอิหมัง ภาถังอะพาสิเยเกสิพุทธังสรนังขาตาเสนาเตคะมิสันติอัปปายะภูมิปะหายะมานุสังเทหังเทวะกายังปะลิปูเลสตีสิอะคะโหพระขะวาภิกขุอามันเตเยภูเยนะภิกขะเวทัสสุโลกะถาตูสุเทวะตาสันนิปติตาโนติ ดคาคะตังทัสสนายะภิกขุสังขะจะเยติเตภิกะขะเวอะเฮสุงอตีตะมัทานาาังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสันติภิคะวันตานาเอตจปะละมะเยวะเทวะตาสันนิปติตาอะเฮสุงเสยยะทาปิไมหังเอจาระหิเยปิเตภิกขะเวภาวิสันติอะนาคตะ มัทานางอารหัโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสสัมปิภะขะวันตังเอตัปปะระมาเยวะเทวตาสันมิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิกขีสามิภิกขเวเทวกายานังณะมามิจิตตยิสามิภิกขะเวเทวกาาน,า,นานัตตานเเานางณะมามิ เทติสามิพิกาเวเทวะกายานงะนมามิตังสุนาถากาทุกังมะนาสิกะโลทะพาสิสามีติเอวัมพันเตนติโขเตพิกขุพะขวะโตปันจะโสสุพะขาวะเอตะทะโวจะสิโลก,กะมะนุกะสามิยัยทะภมมายะ สิตาเยสิตาคิริทัพพาลังปะหิตัตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุนโนอาทาตามะนะสาสุาทะาทวิปะสันะมะนาวิลาพิญโยปัจจะตะเตยัตตวาวะเนกาปิละวะาวัฒเวตะโตอะมันตะยิสัตตะถาว สาวะเกสาสะาเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขะวูเตจะอาตามปะมะกะลุงสุตวาพุทธ,ธาสาสะสะนางเตสัมปาตุละหุยานางังอะมะนุานะาสานาทสะนางอัปเปเกสะตะมัถังขุนสหัสสังอะขะสะตะลิง สาสตางเอเกสหาสานอาอามนุสานะมัทธสุมอเปเกนันตะมัทธขุมทิสาสัพพาผุผาอะหุงตะจะสัพพังอภพิญญายะวะวิคิตวานะจักขุมมาตโตอะมัญติสัตตะถาสาวะเกสาวะนีละเตเท,ทวกายาภิกกันตา เตวิชานาทภพิกขโวเยโวหังกิตตะยศานิขิราหิอนุบุพระโสสัตสหัสสาวะยาคกุมภากาปิละวัฏถวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสันสิโนโมคะมานาอะพิกามุงพิขุนางสาวมิติงวะนางชะสหัสสาะเหมะวัตยานานันตาวดิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยะสันสีโนโมทามานะอะพิก้ามุงพิกุนางสัมมิติงวะนางสาตาชิลาติสหัสายคานานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยะสันสีโนโมทามานะอะพิก้ามุงพิกุนางสัมมิติงวะนางอิเจเตโสปะสหัสายขา นานาตะว,วันนี้นโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันณะวันโตยัสันสีโนโมทะม,มานะอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวะนางเวสานิตาปัญจสัตายาขานานาตะว,วันนี้โนอิติมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยัสันสีโนโมทะมาณะอภิกามุงภิกขุนางสงมิติงวะนางกุมภิโลราชะหิโกเวปุรัสสะ นิเวสะนังพินโยนางสะตะสะหัสังยักขะนางตะยิลุปาสติปุมพิโลราชะขะหิโกโสปาคาสัมมิติงวะนางปุริมัจะติสังราชาทะตะรัถปะสาสติคันรมพานางอาทิปติมหาราชายะสันสิโสปุตตปิตัสสะพระหโวอินทะนามา มหันพาราอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาสันสิโนโมทะมาณอะพิกามุพิกขุนังสัมมิติงวะนางทักขินัจจทิส,สังสังราชาวิวลุโหตัปปะสาสะติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายาสันสิโสปุนตปิตัสสะพระหโวอ,อินทะนามาะมหันระรา อิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตยสันสิโนโมทะมานาอะพิกามงพิขุนางสันติงวานางปัจฉิมัจจะที่สั่งราชาวิรูป,ปโขปัสสสตินาคานางอธิปติมหาราชายาสันสิโสปุนตาปติตาสะพระหโวอินทะนามามหันรารอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตยสันสิโน มงทัามานาภิกามงพิกขุนางสาม,มิติงวานังอุตตะรัจทิสังราชาปูเวโลตัมปะสาสติยักข่านางอาทิติมหาราชายสันสิโสปุณตะปิตันสะพระหะวงอินทะนาม,มา มหันพระลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนะมันโตยสังสซโนโมทามานอาอภิกามุนพิขุนัสงสามิติวานางปุริมาทิสังทักกะละัทโุทักขิเนนะวีรุหะโกปัญชิเนนะวิรุปักขโขปุเบโลอุตะลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตตุโลทิสาทันทันละมานาถังสุ วะเนกาปิลาวัเวเตสังมายาวิโนทาสา,าคูวจานิกาสัทธามายากุเกเวกุถุวิภูณจะวิทุโตสาหะจันทะโนกาเมเสถูจะกันมัถุนิมัถุจะปน,นาโทโอปะมัโยจะเทวาสุโตจะมาตาริจิตะตเสเนเสนโนจะ คันทับโพนะโพราชาชาโนสะโพอาภูปัญจะสิขโหเจวะตินพระลูสุริยะวะัชาจาเอเตจันเยจะราชาโนคันทับพระสหราชุพิโมทะมาลาอภิกาวภิกุนางสนิติวะนางอาคาคูนาภาษานาภาษานาคา เวสาลาสาหตันชากากรรมภะลัสสะตะลาอาภูปายาคาสาหายาภิยามุนาทะตะลัาจะอาภูนาคายะสันสิโนเอลาวันโนมาหาหนาโคโสปาขจะมิติงวานางเยนาคาลาเชสาห,าสาหัสหะลานติทิพาธิชาปิกคิ วิสุทธจักขูเวหายะสาเตวานมัชะปต,ตาจิตตาสุปันาอิติเตสะนามังอภยันตาทานาคาลาชาณมาสิสุปนาโตเขมามะกะสิพุทธโธสัญหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันสาสารนางมากลงสุพุทธังชิตาวิชิระหัตเถนะสุมุถัง อสุลาสิตาภาตะโลวาสะวัสเต,เตอิทธิมันโตยาสสิโนกาละกันชามหาพิสมาอสุลาธานะเวขาสาเวปจิตติสุจิติตจะปาหาราโธนามุจิสาหาจะสัจจะปะลิปุตานาังสัพเพเวโลจะนามากา สันในหิตาวาพระลิงเสนาหูพัฒมป,ปาขะมงสัม,มะโยธานิพันธันเตภิกขุนางสมิตงวะนังอาโคจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตาทาขะมวัลุนาวัลุนาเทวาโสโมจะยะสะสาสหาเมตากลุณากายิกาอาคูเทวายะสันสิโนเทเต เพศเตทัสะากายสัพเพนานตตะวณิโนิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสานสิโนโมทะมานาอภิกามุพิกขุนังสัมมิสิงวะนังเวทูจะเทวาสหะลีจะอาสะมาจะทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทะมาหูปุลัคขิตาสุริยันสุ ปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักคิตานักขัดตานิปุรักคิตาวาอาคูมันทะวลาหกาวสุนังวาสะโวเสถูสักโกปาคาปุลินทะโนเทเตเทเสเตทะสะถากายสัพเพนานันตะวันน้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสันสิโน โมทะมาณะภิกามุภิกขุนังสนมมิติงวะนังอะอาคูสะหะภูเทวาชะละมะัมขิสิขาลิวะอลิทะากาจะโลชาจะอุมมาบุพานิภาสิโนวะลุนาสะหะธรรมมาจะอุดจุตาจาอะอะเนชะกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวสะสาวะเนสิโน ทะเสตทะสะถากายาสะเพนานะตะวณนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยสันสิโนโมทะมานะอภพิกามุงพิกูนังสะมิตังวะนางสะมานะมะหาสะมานะมานุสามานุสุตตะมาคิดถาปะทุสิกาอาคูอาคูมโนปะทุสิกาหะคาคู ฮละโยเทวาเจยโลหิตตะวาสินโนปาละคามหาปาละคาอาภูเทวายะาสันสินโนเทเตเทเสเตท,ทัสสะถากายาสัพเทนานะตะวนนันิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,ว,านนาวันนะว no. ันโตยะสันสิโนโมทะมาณอภิกามุงพิกขุนางสันิติงวะนางสุก,กากะลุมหาอะลุนาอาภูเว ขะนะสาสะหาโอทาตะไฮห,หาปาโมคขาอาคูเทวาวิจกักขะนะสัทธามมตาหาละขะชามิสากาจะยะสันสิโนทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทะสัทกา,า,ทายาสะเพ е, นานะตะวัน,นิโน อิทิมัโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยะสัมสินโนโมทะามานาภิกามมภิกขุนังสนิติงวานังเขมิตาสุติตายามากันทากาจะยะสัตสินโนสัมพิตะลากามะเสถาโชตินามาจะอาสวานินมานะาละติโนอาคูอาถาคูปะละนิมิตาทะเสเต พระสัทากายาสะสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยสันสิโนโมทะมานะภิกามุภิกขุนังสิติงวะนังสันเตเตสันเถเตเทวน,นิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโนนามันวะเยนะอาขันชุเยจักเยสัทิสาสหาปวุฒชาติมังขีลัง โอขะติน,นะมะนาสะวังทักเเขโมทะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติมังสุพมมาปะละมัตโตจะปุญตะอิธิมัตโตสหะสันนางกุมาโลตันโสจะโศปาคาสะมิติงวะนางสหัสสะพรมมโลกานางมหาพรมมาพิติทติอุปปันโนชุติมัตโต ิมากายโยยะสันสิโสทเสทิสราอาหูปันเจกะวะสะวัติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาลิโตปะลิวาลิโตเตจะสัมเพอภิกันเตเทสันเนเทเวสะพมมะเกมาลเสนาธิกามิปันสะกันหัสะมัิยัง เอทะคันหะทะพันทะทะลาเคนะพันธะมัตุโวสะมันตาปะลิวาเลทะมาโวมุจิทะโกจินางอิติตันทะมหาเสโนกันหะเสนางอะเปสัยปานินาตละมาหัจักสละงกันตะวานะเทวะลังยะถาปาวุสะโกเมโถ คานายันโตสัิชุโตตาทา,ทาสโสปันจุทาวติสังกุโทอะสายังวเสตันจะสัพพังอะพยายะภะวิคิตตวจาจังขุมาตะโต,าตอะมันตติสัทธาสาวเกสาสาเนราเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานะทะพิกะโว เตจะอาตบปะมะกะลุงสุตวาพุทธะสาสะนางวิตลาเคหิปักกามุเนสังโรมันติอัญชะยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพรยาตีตายะสันสีโนโมทันติสหะภูเตหิสวกาเตชะเนสุตาติ